จากนี้ไปฉันคิดว่าจะขอเข้าสู่เวทีเสวนาในวันนี้นะคะ โดยเรามีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด 3 ท่านค่ะ ขอเริ่มจากท่านทางขวามือสุดนะคะ ท่านพันตำรวจเอกสิริพงษ์ ติมุลาค่ะ ท่านเป็นรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ก็คือตัวจริงเสียงจริงนะคะ ในงานด้านปราบปราม ท่านต่อมานะคะ อาจารย์ดร.วิษณุวงศ์สินสิริกุลค่ะ จากศูนย์วิจัยปัญหาการพนันนะคะ ของคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาเป็นเจ้าของสถานที่นี้นะคะ ท่านต่อมาคืออาจารย์สายชนปัญญชิตค่ะ ท่านเป็นนักวิจัย ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการพนันบอลนะคะ รวมถึงเป็นอาจารย์พิเศษของคณะสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรด้วยค่ะ ฉันคิดว่าเราน่าจะต้องเริ่มจาก คนที่เคยมีประสบการณ์ทางตรงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพนันบอลเพื่อได้เข้าใจว่าคนที่ สนใจ ฟุตบอลนะคะ อาจจะไม่ได้เพียงแต่ สนใจเท่านั้น แต่ ฟุตบอลลูกกลมๆเนี่ยได้พาเขาไปสู่ วงจรอะไรบางอย่างที่ชีวิต นำพาชีวิตไปสู่ทางที่ตกต่ำลงเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันคนที่เข้าไปสนใจกีฬาฟุตบอล เพื่อที่จะได้เล่นบอลในฐานะที่มันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเนี่ยก็มีอยู่ไม่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าเราจะลองเริ่มจากมุมมองทางสังคมศาสตร์นะคะ จากคนที่ทำงานวิจัย รวมทั้งมีประสบการณ์ทางตรงในเรื่องนี้ด้วย จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดู ข้อมูลตัวเลขนะคะ รวมถึงข้อบ่งชี้ถึงผลกระทบ จาก การพนันบอลนะคะ ที่มีเด็กและเยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้องจำนวนมากเนี่ย จากงานวิจัยของท่านอาจารย์ดร.วิษณุนะคะ และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไปถามนะคะ ท่านที่มีหน้าที่มีบทบาทโดยตรงในเรื่องของงานปราบปรามอะค่ะ ว่า ท่าน เป็นปลายน้ำที่พบปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงบ้าง และท่านเองอยากจะมีข้อเรียกร้องกับภาคส่วนอื่นๆด้วยยังไง งั้นขอเริ่มต้นที่อาจารย์สายชนปัญญชิตเลยค่ะ อาจารย์เชิญค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ทางศูนย์ของพี่สุชาดานะครับ ที่ได้ชวนมาคุยวันนี้ แล้วก็ข้อมูลที่ผมพูดคุยวันนี้นะครับ ก็ ต้องขอบคุณทางมูลนิธิสดศรีที่ให้โอกาสผมได้ทำงานวิจัย หรือว่าทำทบทวนวรรณกรรมเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าประเด็นปัญหาเรื่องการพนันฟุตบอลเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องใหญ่มากในสังคมไทย แต่ว่า มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจปัญหาการพนันฟุตบอลเนี่ยอย่างครอบคลุมโดยที่ไม่เหมารวม หรือว่าไม่ใช้วิธีการที่เราเรียกว่า Shortcut solution นะครับก็คือตัดแล้วก็ตัดเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นแบบที่ภาพสังคมไทย นิยมในการทำก็คือว่าแก้ปัญหาแบบจานด่วนเร่งด่วน คือพอมียูโรมีฟุตบอลโลกขึ้นมาทีนึงเนี่ยก็จะปราบปรามแล้วก็คนไทยก็จะชอบเวลาตำรวจจับบ่อนได้แล้วเชื่อว่าปัญหาการพนันบอลก็จะหมดไป เวลาที่จับบ่อนอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับคือผมอยากจะชวนให้ทุกท่านเนี่ยได้มองว่า ทำไมมันรากของปัญหาการพนันฟุตบอลในสังคมไทยมันเกิดขึ้นยังไง คืออย่างเงี้ยครับผมพบว่าประเด็น 3-4 ประเด็นสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการพนันฟุตบอลในสังคมไทยในเชิงสังคมศาสตร์เนี่ยนะครับมีอยู่ 3-4 ประเด็น ประเด็นที่ 1 ก็คือว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมชอบการเสี่ยงโชคมากนะครับชอบมากขนาดตั้งแต่ระดับหมู่บ้านระดับ การพนันที่มีการจัดตั้งหน่วยงานของรัฐขึ้นมาหรือว่าการจัดชิงโชคแฝงของบริษัทเอกชนอะไรก็ตามแต่ ซึ่งบางทีเราไม่รู้ตัวว่านั่นคือการพนันแต่เราจะพบว่านั่นคือสิ่งที่สังคมไทยนิยมมากไม่เชื่อเนี่ยผมท้าให้ท่านไปดู ตัวเลขการส่งไปรษณียบัตรเพื่อชิงโชคเวลามีฟุตบอลโลกหรือว่าฟุตบอลยูโรเนี่ยนะครับไม่เคยน้อยลงนะแล้วตัวเลขมากขึ้นเนี่ย30 40 50% เนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็คือการพนันหรือแม้แต่การพนัน SMS เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่มันก็เป็นการพนันที่สังคมไทยชอบมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่อยู่ติดระดับหมู่บ้านถ้ามีงานบุญงานประเพณีอะไรเนี่ยนะครับปัญหาการพนันมันก็จะมีการพนันควบคู่กันมา หรือแม้แต่ผมเคยทำวิจัยแล้วคุยกับคนที่ชอบเล่นการพนันฟุตบอลเนี่ยเขาบอกง่ายที่สุดของปัญหาการพนันนะครับไม่ใช่การพนันฟุตบอลอย่างเดียวก็คือว่า นั่งมาบนรถเมล์ รถที่จะผ่านหน้าไปเนี่ยเลขทะเบียนขึ้นต้นเนี่ยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่คนไทยก็สามารถพนันฟุตบอลได้แล้ว หรือแม้แต่ในสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ฝรั่งเนี่ยจะ Amazing คนไทยมากก็คือว่า ใครจะได้เตะบอลใครจะได้เขี่ยบอลใครจะได้เตะมุมใครจะฝ่ายไหนจะได้ทุ่มเป็นฝ่ายแรกเนี่ยคนไทยก็สามารถเล่นการพนันได้แล้วนะครับคือปัญหาการฟุตบอลเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่อยู่ใน รากของสังคม สองก็คือว่าวัฒนธรรมการชมฟุตบอลเนี่ยมันเข้ามาในสังคมไทยแล้วก็สร้างปรากฏการณ์ที่ คือมูลค่าทางเศรษฐกิจก็มหาศาลมากนะครับทุกวันนี้แล้วก็ทำให้สังคมไทยเนี่ยตื่นตัวแล้วก็ หลังปี 2550 เนี่ยหลังปี 2500 เนี่ยสามารถบอกได้เลยว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสังคมไทย ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยคนไทยจะพูดว่าถ้าสมมติเขาทรายต่อยเนี่ยแท็กซี่ไม่วิ่ง ถนนโล่ง คนไปดูเขาทราย ในทางเดียวกันนะครับสมัยก่อนบอลไทยแข่งฟุตบอลซีเกมเนี่ยหรือว่าแข่งฟุตบอลเอเชียนเกมที่มีปิยพงษ์รุ่นของปิยพงษ์ผิวอ่อนแข่ง ถนนโล่งครับไม่มีคนกลับดูบอลหมดสมัยก่อนซีเกมไทยชิงกับมาเลเซียชิงกับอินโดนีเซียชิงกับพม่าชิงใครก็ตาม ถนนโล่งฮะเด็กนักเรียนไม่เรียนพิเศษเย็นนั้นนะครับกลับบ้านดูกีฬาฟุตบอลเพราะว่ากีฬาฟุตบอลมันเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในกลุ่มเยาวชนหรือว่าในกลุ่มผู้ชายที่ดูที่เป็นวัยรุ่นนะครับ สามก็คือว่า กีฬาฟุตบอลเนี่ย เป็นกีฬาที่เมื่อเปรียบเทียบกับกีฬาประเภทอื่นแล้วเนี่ยมันเป็นกีฬาที่เล่นการพนันได้เร็วที่สุด แล้วก็มีสีสันคือไม่ใช่เร็วอย่างเดียวเร็วก็มีกีฬาอื่นที่เร็วแต่ว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่เร็วแล้วมันสร้างให้เกิด เขาเรียกว่าเป็น emotion นะครับคือทำให้รู้สึกแบบตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็น่าติดตามเล่นง่ายนะครับ ตัวเลขทางธุรกิจเนี่ยเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ได้อีกจุดหนึ่งว่าความสนใจในการกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากในสังคมไทย สมัยก่อนเนี่ยนะครับย้อนกลับไปประมาณปี 2500 2510 เนี่ย ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยจะได้รับการถ่ายทอดสดมาที่เมืองไทยถ่ายทอดสดนะครับคู่เดียวต่อปี คือฟุตบอล FA คัพนัดชิงชนะเลิศคู่เดียวครับปีหนึ่งถ่ายคู่เดียวฟุตบอลโลกเนี่ยก็จะเป็นเทปซะส่วนใหญ่จะถ่ายทอดสดคู่เดียวเหมือนกันคือนัดชิงชนะเลิศนอกนั้นจะมาเป็นเทป จนกระทั่งฟุตบอลโลกปี 1990 ที่ประเทศอิตาลีครับเป็นปีแรกที่ โทรทัศน์ประเทศไทยถ่ายทอดสดทุกคู่กลับมาที่ประเทศไทยนะครับปี 94 ที่สหรัฐอเมริกาขอโทษนะถ่ายทอดสดกลับมาทุกคู่ที่ประเทศไทย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดทีวีดาวเทียมบอกรับสมาชิกที่ถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกประเทศอังกฤษกลับมาที่เมืองไทยนั่นก็คือ IBC IBC นี่สมัยก่อนมี7ช่องเองนะฮะแล้วก็ช่องหนึ่งถ่ายทอดสดฟุตบอลกลับมาที่เมืองไทยสัปดาห์หนึ่งถ่าย2คู่ฮะวันเสาร์คู่หนึ่งวันอาทิตย์คู่หนึ่ง แล้วถ่ายประเทศอังกฤษถ่ายลีกอังกฤษลีกเดียวครับ ต่อมามี UBC ครับ UBC เนี่ยก็ถ่ายฟุตบอลเยอรมัน อาทิตย์หนึ่งถ่าย2คู่เหมือนกันครับ ศุกร์คู่หนึ่งเสาร์คู่หนึ่งแล้วก็ถ่ายบอลสเปนคู่หนึ่งวันอาทิตย์ ตอนหลังนี้มารวมกันเป็น UBC ครับ แล้วก็พัฒนามาเป็น True Vision ปัจจุบันนี้นะครับความเจริญเติบโตทางธุรกิจ ความนิยมนะครับผมไม่ได้บอกว่านิยมการพนันหรือเปล่าแต่พูดถึงความนิยมในกีฬาฟุตบอลของสังคมไทย ฟุตบอลอังกฤษสัปดาห์หนึ่งถ่ายกัน มี10คู่ใช่ไหมครับสมัยก่อนถ่ายคู่หนึ่ง2คู่ปัจจุบันนี้ถ่ายทุกคู่ครับ10คู่ ฟุตบอลอิตาลีถ่ายทอดสด4คู่ต่อสัปดาห์ครับ ฟุตบอลเยอรมัน2คู่ต่อสัปดาห์3คู่ต่อสัปดาห์ฟุตบอลสเปนก็ 3-4 คู่ต่อสัปดาห์แถมยังมีฟุตบอลฝรั่งเศสฟุตบอลโปรตุเกส คือคนดูบอลนี่ดูบอลได้ทั้งสัปดาห์เลยครับ ฟุตบอลถ่ายทอดสดกลับมาเมืองไทย ปีหนึ่งเป็นเกือบพันคู่ครับ แล้วที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าก้าวต่อไป step ต่อไปเนี่ยมันกำลังจะเป็นแบบ pay per view แบบที่อังกฤษหรือแบบสหรัฐอเมริกาก็คือว่าถ้าคุณจะดูฟุตบอลเนี่ยคุณไม่สามารถดูได้ผ่านทาง True Vision อีกต่อไปแล้วเพราะปีหน้าลิขสิทธิ์ฟุตบอลเนี่ยกระจายไปหลายแห่งมากแกมมี่เองก็เข้ามาอยู่ในตลาดของการถ่ายทอดสดฟุตบอล RS ก็เข้ามาอยู่ในตลาดของการถ่ายทอดสดฟุตบอลแห่ง True Vision เพราะว่าธุรกิจฟุตบอลความนิยมฟุตบอลในสังคมไทยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับถ้าพูดถึงตัวเลขทางการพนันล่ะพูดถึงตัวเลขทางการพนันจากการสำรวจของศูนย์เครือข่ายวิชาการเพื่อศึกษาและวิจัยความสุขชุมชนของ ABAC นะฮะ พบว่าฟุตบอลโลกปี 2010 นะครับฟุตบอลโลกปี 2010 ที่แอฟริกาใต้นะครับ 1 คู่นะครับ มีมูลค่าการเล่นการพนันในสังคมไทยประมาณ700กว่าล้านบาท 700 กว่าล้านบาท 1 เดือนทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยพบว่ามี 46,000 ล้านบาทเกือบ 50,000 ล้านนะแค่มือคลิก เล่นทุกลีกก็คือว่าปัจจุบันนี้มันมีเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับซึ่งเขารายงานผลฟุตบอล ทุกลีกทั่วโลกแม้แต่ลีกเวียดนามลีกสิงคโปร์ลีกไทยนะครับ คนไทยก็จะไม่ได้เล่นบอลแค่บอลอังกฤษ บอลอังกฤษปิดฤดูกาลเนี่ยลีกยุโรปตะวันออกเช่นลีกรัสเซียกำลังจะเปิดลีกนอร์เวย์ลีกทางสแกนดิเนเวียเนี่ยกำลังจะเปิดในระหว่างที่ลีกอังกฤษปิดพอลีกพวกนี้ปิดลีกอเมริกาใต้เปิดพอลีกอเมริกาใต้เปิดลีกเอเชียเปิดอยู่คือมันเล่นได้ทั้งปี365วันเนี่ยคุณเล่นบอลได้มากได้เกือบทุกวันนะครับ แล้วก็เล่นได้ทุกลีกเล่นได้ทุกวัน แล้วก็เล่นง่ายแค่มือคลิกก็คือว่าปัจจุบันนี้พื้นที่การพนันฟุตบอลเนี่ยมันอยู่บน อินเทอร์เน็ตการสำรวจล่าสุดของสังคมไทยเนี่ยพบว่าคนไทยเนี่ยมีเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยประมาณ20ล้านคน แสดงว่า1ใน3 1ใน4ของคนไทยเนี่ยสามารถที่จะดูสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณการเล่นพนันฟุตบอลเนี่ยของคนไทยมันก็ง่ายขึ้นคือถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณไม่โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเด็กนะครับถ้าสมมติเรา concern ปัญหาเยาวชนคุณไม่สามารถตั้งคำถามได้เลยว่าลูกคุณเนี่ยเล่นพนันฟุตบอลคุณจะดูยังไงอ่ะเพราะว่าคุณไม่รู้มันแค่5นาทีคุณมีเลขที่บัญชี คุณโอนเงินเข้าไปคุณสามารถเล่นการพนันได้มันปัญหามันถูกยกระดับขึ้นนะครับก็คือเล่นผ่านทางเว็บไซต์ได้คือเล่นเหมือนเป็นกิจกรรมประจำวันวันนี้จะต้องเล่นพนันฟุตบอลเพราะมันมีทุกวัน นะครับ แล้วก็ ประเด็นที่ทำให้การพนันฟุตบอลเนี่ยมันขยาย ปริมาณวงกว้างเข้าไปมากขึ้นก็คือช่องโหว่ ของทางกฎหมายด้วยนะครับในที่นี้ผมหมายถึงพระราชบัญญัติการพนัน ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติที่ค่อนข้างล้าหลังเพราะว่าตาตั้งแต่ปี 2478 มันไม่มี บทบัญญัติที่ครอบคลุมถึงปัญหาการพนันฟุตบอลโดยตรงโดยเฉพาะพลวัตของการพนันฟุตบอลเนี่ยมัน ไม่ใช่แค่พลวัตของการพนันฟุตบอลพลวัตของปัญหาการพนันเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันซับซ้อนขึ้น มันเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นในขณะที่พรบตัวนี้ไม่ได้ครอบคลุมปัญหาเหล่านี้อีกต่อไปนะครับ แล้วผมก็พบว่า ปัญหาที่เป็นปัญหาผลกระทบเชิงสังคมที่รุนแรงมากในอนาคตก็คือว่าเยาวชนเนี่ย เป็นเป้าหมายเป็นเหยื่อที่สำคัญ ของกลุ่มคนที่ พยายามที่จะต้องการให้มีการเล่นการพนันฟุตบอลเยาวชนเนี่ยเป็นเป้าหลักของเขาเลยเพราะว่า จะด้วยวัยวุฒิที่น้อยคุณวุฒิที่ยังน้อยอยู่หรือว่าอะไรก็ตามแต่มันทำให้ เยาวชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเล่นการพนันได้พนันฟุตบอลเนี่ยได้ง่ายกว่าการพนันประเภทอื่นเพราะว่าการพนันฟุตบอลมันมากับความตื่นเต้นเร้าใจมันมากับกิจกรรมซึ่งมันกีฬาฟุตบอลมันเหมือนเป็นตัวแทนกีฬาประเภทหนึ่งอยู่แล้วของเยาวชนนะครับมันก็ทำให้ปัญหาการพนันฟุตบอลเนี่ยมันลุกลามใหญ่โตไปเพิ่มมากขึ้น นะครับ คราวนี้ ผมก็ลองเข้าไปศึกษาดูว่าคนที่เล่นการพนันฟุตบอลคนที่บอกว่าตัวเองเป็นกลุ่มคนที่ติดฟุตบอลเนี่ยนะครับติดการเล่นการพนันฟุตบอลเนี่ยมันมีรูปแบบอย่างไรบ้างผมพบว่ามันมี 4-5 รูปแบบที่สำคัญ รูปแบบที่1ก็คือว่ากลุ่มคนที่ครอบครัวเนี่ย ก็คือหลักง่ายที่สุดคือครอบครัวไม่มีเวลาเอาใจใส่มากพอนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจปัญหาของการที่ครอบครัวมีปัญหาอย่างไรก็ตามแต่นะครับ มันทำให้เด็กเนี่ยมีปมด้อยมีช่องว่างแล้วก็วงจรของการพนันพวกนี้มันก็จะสามารถแทรกซึมเข้าไปในชีวิตเขาได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น2คือกลุ่มคนที่พ่อแม่เนี่ยติดการพนัน กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีประสบการณ์ร่วมกับการเล่นการพนันนะครับมีปัจจัยเป็นแรงเสริมในการที่เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเคยผ่านการพนันมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าการได้เงินจากการพนันเนี่ยมันเร็วมันสะดวกนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะเคยเห็นพ่อแม่เล่นสนุกเกอร์เล่นตู้ม้าเล่นไฮโลเล่นหวยเล่นพาไปบ่อนอะไรก็ตามแต่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่2กลุ่มที่3คือกลุ่มที่อาศัยอยู่บริเวณที่แวดล้อมไปด้วยบ่อนการพนันในชุมชนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่3นะครับที่จะสามารถเข้าไปติดการพนันได้ ต่อไปก็คือกลุ่มที่เป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลชอบเตะฟุตบอลกลุ่มนี้อันตรายมากเพราะกลุ่มนี้เนี่ยแต่เดิมเขาจะดูฟุตบอลเล่นฟุตบอลในฐานะกิจกรรมในฐานะเวลาว่างของเขา แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนหรือว่ามีใครที่ชักชวนเขาไปเล่นการพนันเนี่ยก็จะ มีโอกาสที่จะสามารถไปติดการพนันฟุตบอลได้รวมทั้งกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ผมใช้คำว่าพ่ายแพ้ต่อการชี้นำของสื่อมวลชนบางประเภท เวลาที่มองปัญหาเนี่ยนะครับเวลาเราพูดถึงสื่อมวลชนเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเขาชี้ชวนให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ได้มีสื่อมวลชนที่แบบเป็นสีดำ ไปเลยสื่อคือเราไม่สามารถไปเบลมสื่อได้ว่าสื่อเนี่ยแย่ทำให้เด็กติดการพนันฟุตบอลเพราะว่าสื่อรายงานข่าว กีฬาฟุตบอล แต่มันจะมีเพียงบางประเภทเท่านั้นเองที่อาจจะนำเสนอข้อมูล ที่ ชี้ชวนหรือว่าล่อแหลมต่อการเล่นการพนันฟุตบอลเช่นลงอัตราต่อรองวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงมีคำพูดคำจาที่ชี้ชวนให้นำไปสู่การเล่นการพนันฟุตบอลซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องสังคมจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังจะต้องช่วยมองพี่น้องสื่อมวลชนเองก็ต้องเฝ้าระวังเพราะว่ามันไม่สามารถบอกได้ว่าสื่อมวลชนทั้งหมดเนี่ย เป็นสื่อมวลชนเมื่อนำเสนอข่าวกีฬาแล้วเป็นเรื่องร้ายสื่อมวลชนเมื่อนำเสนอข่าวรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลแล้วเป็นเรื่องร้ายมันไม่สามารถไปพูดอย่างนั้นได้นะครับผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะระวังร่วมกัน